พี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอวบๆหน้าแกงมากเนาะ พี่น้อง นี่ นี่เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ปาด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM มารายงานตัวอีกแล้วจ้ะ MADAM HED กับบริยูไซสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็อยู่แต่ในป่านะจ๊ะ MADAM HED กับผ้าเก็บเห็ดเก็บผักเก็บ นั่นเก็บหนีแบงสันละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ยขากล่อง ไปทั่วทีบทั่วแดนหมุนรวยข่วยเลยข่วยเงือดหลายพ่อแม่พี่น้องไป มาลุ้นกันได้อมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่เด้อพี่น้องจ้า ปาดกำลังสั่งอันใหม่อยู่เด้อพี่น้องอดใจรอสักครู่ดูอันเก่าไปก่อน ขากล่องนะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันใหม่ก็สิพ่อปันกันละก็อันเก่านี่ <laughs> ไปลุนๆเรื่อยๆสิหมานหรือบ่หมานเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเฮ็ดเผิ้งหวานจ้ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเลิกเอาชัยก่อนเด้อ ดอกแรกนี่ เท่าละละนี่ ดอกแรก ถือว่าแหกหมานไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกเบิ่มเริ่มเลยเถาแล้ว นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยใส่บ่ได้ดอก เราหลวมเราเละ แต่ว่าหัว เอาไว้ให้ทากกินซะ โอ้ดอกนี่โอเคอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ปกติปลานี่ขึ้นก้อนหมูปีนี่ก็ขึ้นบ่หลายปานใด นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ หูแล้วขากล่องเป็นยังแล้วคือเอื้อนใส่เอวครัว แล้วแบตสิเบิดจ้ะพ่อพี่น้อง ดอก นี่ดอกหนึ่งโอ้จะมัน สงสัยถึกแบบว่า แล้วอันนี้น้ำหลายนะแม่พี่น้องขออนุญาตนะจ๊ะ ใส่ได้อยู่ อันนี้น้ำซื่อๆอืมนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเออดอกนี่งามอยู่ ดอกนี้ ค่อยยังชั่วหน่อย นี่ นี่เขาค่อยเอิ่นว่าเห็ดงามนี่จังสีนี่ ดอกแบบนี้แหละสวยๆเลย นี่จ้ะดอกนึงพี่น้องจ้ะโอ้ยดอกนี่โลมจ้ะ ดอกนี่สวยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า สวยแต่ว่าเราก็ถือถาก เหล่นงานหนักคือกันจ้ะแต่ก็โอเคอยู่นะ เอาได้อยู่จ้ะ โอ้ สองดอกนี่ก็เลิศแล้วนะเนี่ยเนี่ย โอ้โหมาเจอเกาลัดสวยๆอวบๆต้องเอานะคะ นี่ เห็ดเผิ้งเกาลัดก็เอาเด้อมันนี้เด้อ ได้หมดถ้าสดชื่นพุ่นนะเบิ้งทีละอวบๆทั้งนั้นเลยพี่น้องกำลังขึ้น ใหม่ๆเลยเนาะ เนี่ยอวบๆแกงแสบๆเลย อวบๆจ้าพี่น้องมึงความอวบของเรา ตาหักเนาะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่อวบแต่กะ อ่อนๆจ้ะ ไม่อวบแต่อ่อน เกาลัดอีกแล้วจ้าอวบๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้องอวบๆเลยจ้ะนี่ เห็ดเผิ่งเกาลัด เห็ดเผิ่งหวานโอ้ยเหลือแต่ เหลือแต่อันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาให้เราไปกินโหลดเนาะพุ่นนะแต่ดอกแข็งดีดีแต่ว่าให้เพิ่นกินซะเนาะทากเพิ่นเฝ้าอยู่ เอาเห็ดเกาลัดดอกงามๆเห็ดเกาลัดเราก็บ่กินเด้แล้ว คันเรามีทางเลือกโอ้กินอยู่ห้อยกิน บ่มันเราบ่กินได้กินอยู่พี่น้อง ตัดเอา ปาดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ดอกเบิ่มเลยนะคะนะ อวบมาก เกาลัด อวบๆเลยจ้า โอ้ยนี่จ้ะถึงจะเป็นเกาลัดก็สวยงามมากค่ะพี่น้อง นี่ เก็บเห็ดเผิ่งเกาลัดกับฟินคือกันเนาะ สุดยอดความฟินจ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกอวบอวบนี่ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเออส้นแต่กล่องนี่เนี่ยโอ้ยเบิ่งขาโอ้ยขาสุดยอดความอวบเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปื้อเป็นตะแกงแสบเนาะ เกาลัด โอ้โหหมานหมานเลยจ้ะนี่ ว่าหมานแนวหนึ่งกับหมานแนวหนึ่งว่าแต่ได้ออกจากป่า ว่าแต่ได้ออกป่าเนาะนี่เอาดอกอ่อนๆดอกแก่แล้วไม่เอานะจ๊ะ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บละอ่อนละอ่อนแบบนี้จ้ะ เก็บละอ่อนละอ่อนแบบนี้เห็นบ่ ย้ายเคลียร์ถิ่มไปเลยเด้อขอโทษจ้ะน้องทากจ้ะเห็ดงามปะนี่ข่อยก็ บ่แบ่งเจ้าละเด้อ เห็ดโอ้ยหมานพี่น้องเอ้ยฟินฟินเลยจ้ะนี่ ดูสิคะ เห็ดเผิ่งเกาลัดเด้อจ้ะเด้อนี่แกงแสบขนาดเลย ตัวเนี้ยแกงอร่อยนะจ๊ะดอกรุ่นนี้เลยนี่แกงแสบๆเลย ดอกเล็กดอกหน่อยมาดามก็สิเอาโอ้ยเอาเบิดนั่นแหละเห็นหัวหักก็สิเอา เอาไปแกงแสบๆ เพีย โอ้โหหมานหมานมากจ้ะพี่น้องค่ะพุ่นนะเอ้ย สุดยอดเลยอวบอวบทั้งนั้นเลยเนาะ ปาดขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาละมาดามเจ้าหมานแล้วบัดนี้ โอ้ คักเติบอยู่เพิ่นได้ฝนสันแล้วพุ่นนะเพิ่นละอวบประสันพุ่นนะอุ้ยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยนี่นี่แมนแมนเบิดเลยเนี่ยพุ่นนะพุ่นนะ ว้าวหมานรัวๆเลยจ้ะ เห็ดผึ่งเกาลัดเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยเพิ่นมีซื้ออยู่เด้อ ของอยู่นี่เดี๋ยวสิลงซื้อให้ท่านบ่ลืม <laughs> นี่เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้องจ้ะ จ้างามงาม ดอกนี่ง่ายคักนี่ โอ้โห นัดกับอัน สาวอันพิจิตรคนงาม บ้านมาหอดป่าอยู่ปานนี้เล่าก็ได้ ถ้าแม่นเฮ็ดผึ่งนี่มาดามเก็บเบิดก่อนเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เพราะว่ามันก็ล่อกันบ่ได้แม่นเฮ็ดตัวนี้ก็เก็บเบิดก่อนคือเก่า เพราะว่า กลัวเราสิมาหอดมันก็สิมืดสิค่ำเนาะ คือเราหลงทางบ่ เราคือนานมาหอดแท้ ครับเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ บาดพี่น้อง งามค่ะ เดี๋ยว เรียงตามใส่ตามลำดับเลยเด้อ สิถ่ายเอารูปสวยๆนะจ๊ะ งามขนาดเลยนี่ เจ้าเบิ่งความอวบความงามของเพิ่น เนี่ย เนี่ย แต่ว่าคันเพิ่นเขามาเพิ่นก็สิโทรมาหาดอก คันเพิ่นมาหอดอ่ะนะเราพันหอดนะเรื่องของเรื่อง ล่อกันบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ว้าดนี่ งามบ่พี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอวบๆหน้าแกงมากเนาะ เอาละเห็ดผึ่งหวานกับเห็ดผึ่งหวานแต่คอยกับบ่เงิดคือกันละบัด บ่ไปแล้วบ่หาแล้ว เก็บเห็ดผึ่งเกาลาเท่านี่แหละแต่ว่าทันใดก็เอาคือเกาเบิ่งเบิ่งแล้วอวบพี่น้อง เปิด สุดอึ้งเลยจ้ะเพีย ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อนี่ อึ้งมากอืม พุ่นนะ แล้วก็ดอกใหญ่ๆเพียอุ้ยดอกนี่จะแม่นอวบพุ่นนะพี่น้องอุ้ย <laughs> ฟินบ่แพ้กันเนาะ ฟินบ่แพ้เห็ดผึ่งหวานเด้อจ้ะเด้อพุ่นนะเบิ่งดอกเล่า อืม อืม จ้ะ งามขนาดเลย เบิ่งดอกนี่เฒ่าแล้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อเฒ่าแล้ว โอ้โหดูสิคะ ผลงามขนาดเลย อุ้ยสุดยอดตะมุตะมิชิมุชิมิจ้าเบิ่งทีละพี่น้องไม่เอาได้ไงคะเนี่ยเล็กๆก็จะเอานะเนี่ยไปแกงแสบๆเดี๋ยวสิไปหาพระอีตูมาแกงพระอีตู ขอสิแกงให้หมูเจ้ากินน้ำอยู่แกงแต่เห็ดเนี่ยเนาะพี่น้องจ๋านี่ เนี่ยน้อยๆจังสิอย่าดูถูกเด้อแสบคักเด้อ แต่ออกป่าช่วงนี้ฝนมันตกมันบ่มีแนวหนึ่งกับมีแนวหนึ่งให้เก็บเนาะ ดอกนี่ไปแต่เอาได้บ่โลมโลมบ่เอาเด้อจ้ะเด้อมันโลมเฮาบ่เอาเด้อ เฮามาเอาดอกนี่ ดอกเพิ่นจะแม่นอวบดีเนาะพี่น้องว่าบ่เฮ้ยเบิ่งดอกเถาแล้วพุ่นน่ะสองดอกพุ่นน่ะเฮ้ย ดอกเถาเพิ่นก็มี ค่ะ พุ่นน่ะบานเพอเวอร์อยู่ดอกเถาเบิ่งติล่ะจ้ะ เนี่ยพี่น้องจ๋า โอ้ เบิ่งดอกนั่นเด้อ อยู่เทิงโพนพุ่นนะ เธอช่างสวยเหลือเกินนี่งามขนาดเลยนี่พี่น้องงามงามเลยอวบอวบงามงามเนาะ เห็นบ่ อวบขนาดเลย นี่เจอของอวบนะจ๊ะพุ่นนะ น้องอวบมากพี่น้องจ๊ะตาหักไหม อวบตาหักขนาดเลยเจ้าก็ได้ แค่อีกดอกหนึ่ง ถากนอนเฝ้าเลยตัวนี้ อย่าพาเอากินเด้อจ้ะเด้อ ถากพี่น้องเอ้ย ผลเฮ้ย สวยมากเบิ่งดอกนี่ป๊าดพี่น้องเดี๋ยวจะงัดมาให้ดูคุณนะเบิ่ง ความอวบของเราคุณนะ งามเนาะพี่น้องสวยๆเลย เบิ่งดอกนี่ คือใหญ่ค่ะแท้เฒ่าบ่โอ้นั่นถือกหมวกแล้วพี่น้องเอ้ยหมวกหักแล้วโอ้ยบ่เฒ่าเด้อนี่ บ่เฒ่าบ่เฒ่า หมวกหักแล้วก็ ขออนุญาตตัดขาอย่างนี้เลยเด้อ บ่เฒ่าจ้ะบ่เฒ่า เอ้ยย่างมาเจอเพิ่นนี่ อันเฮ็ดเผิ้งหวานเลยนี่พี่น้องเอ้าก็เอาแล้วซะ จงไว้แล้วก็สิบ่ใหญ่อะนะเอาไปแกงร่วมกันแซ่บๆดอกเนี่ยใหญ่แต่ไม่รู้ว่าจะแก่ก็พอได้อยู่นะคะ เนี่ยก็พอได้อยู่จ้ะ ได้อยู่นี่ ดอกนี้อ่อนๆเลยจ้านี่ ต่อไปนี่คันคำสีเอานี่บ่พี่น้องเอ้ยมือเจ้าหาบเอาบ่ไหวนี่เขาขึ้นมาค่ะค่ะ อันนี้เฮ็ดเขากวางเด้อพี่น้องเด้อจะแม่นเล่างามค่ะแพทละมากมัก แพทมัก สีสันเพิ่นเพิ่นสวยดีไหม ชอบสีสันของเขาสวยงามเห็ดเขากวางจ้า งามเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สวยงามจริงๆค่ะ อุยตายอ่ะพี่น้องนึกว่า เอ้ยนึกว่าจะไม่เจอแจ็คพอตว้ายเห็ดเผิ้งหวานตั้งโกดจูดอยู่พี่น้องจ๋าเนี่ยว้ายตั้งโกดจูดรอมาดามเหรอจ๊ะ ฮะรอมาดามติเธอนะว้ายสุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดปัดขี้ดินหน่อยให้เราเนี่ยไปแกงร่วมกันกับแสบนะเนาะพี่น้องจ๋าอืมนี่โอ้โห สวยๆจ้ะ นี่จะสีสวยบ่สวยไปมันก็ต้องตัดขาเบิ่งละพี่น้องแต่ว่าแนมจังสีแล้วเราคืองามค่ะแท้ เนาะ อีกดอกนึงพี่น้องสวยๆเลยค่ะ งามบ่คะ อ้าวเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดเผิ้งหวาน นึกว่าสิบ่ขึ้นเออ โอ้นั่น <laughs> พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะงัดทางงัดแล้วก็คักเบิ่งกันนะ เผิ้งหวานก็ได้หลายดอกอยู่เด้อ เนาะ เอากระตาใหญ่มา นึกว่ามันสิ จังคือมื้อนั้นพี่น้องก็บ่บ่จังแต่ก็บ่เป็นหยังเพื่อย่างไปย่างมาจังล่ะเนาะ ก็สิตั้งโกโจดเกเจดอยู่เฮ็ดจังใด แต่ก็มานมานี่เฮ็ดเผิ้งเกาลัดงามคัก นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่วะตั้งโกโจดอยู่นี่เห็นบ่จ้ะนั่น หมานแล้วบัดนี้หมานทั้งเกาลัดทั้งเผิ้งหวานเลยนะจ๊ะ พูนดอกงามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามงาม โอ้ยเจ้าคือมา สุ่มอยู่จังซี่ นี่ไหม นี่ เฮ้ยงามงาม พี่น้องจ๋า พูน อวบสวยๆเลย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจังน้อยสิพาตัดขาเหรอเด้อ พาตัดขาเฮาสิบ่เอาดินไปบ้านเฮาเด้อ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่หมานกับหมานอยู่เด้อเนาะ หมานหมานจ้ะ เดี๋ยว ตัดขาก่อนเราไม่เอากลับบ้านนะจ๊ะ ตัดขาไปเลย โอ้ยดอกนี่แม่พี่น้องเนาะ อวบคักแท้ สุดยอดความอวบเลย มีแต่ดอกอวบๆหน่อยแต่ก็อวบเนาะจ้ะเนาะนี่เบิ่งทีละ อวบคักอวบแน่พุ่นน่ะอุ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ ตัดออกหลายเพราะว่ามันมันติดหญ้าเนาะ แล้วก็เห็ดเผิ่งเกาลัดนี่เฮาบ่ได้ เล่มคักหลายคือกันกับ เห็ดเผิ่งอันดอกใหญ่ค่ะดอกเฮาตัดครึ่งเลย ความจริงตัดเอาตอนเก็บก็ได้แต่ว่าลางเทื่อก็อยากให้พี่น้องฟินนำเนาะ อันนี้ขออนุญาตเอาหัวออกเด้อ ถากแล้วกิน พุ่นน่ะโอ้ยงามขนาดเลย เห็ดดอกน้อยๆจังซี่ฟิวคือเก็บเห็ดป่านเฮาเลยเด้อพี่น้อง ฟิวดีดีเด้อ หมวกหัวเราไปทางใดโอ้นั่น หัวอยู่พุ่นหมวกอยู่พุ่น ดอกน้อยๆอ้าวฝนจะได้จังสิว่าตกห้ามมาดาม โอเค ท่านได้ใส่แล้วฝนตกห้ามแล้วกัน ปากกาว่าอันตัดแล้วก็สิพาหาเก็บย่างไปโหลดสันได้ ฝนมาตกห้ามก่อน เก็บคือเก่าอันละจ้ะ ฝนตกห้ามก็ได้ มันย่างไปมันเห็นมันก็ต้องเก็บเนาะ นี่อุ้ยหัวหัก เฮ้ยนี่แม่จะมันอวบงามครับ พี่น้องจ้ามุเจ้าเบิง พุ่นนะความอวบเนาะ อวบงามขนาดเลย เห็ดใหม่ๆถากบ่ทันลงคักปานใด สุดยอดจ้ะ ตกลิ้นซื่อๆดอกบ่ตกแห้งปานใดดอก อืม อวบมากจ้ะพี่น้องจ้ะความอวบเพิ่นเนี่ยมีแต่ดอกอวบๆเนาะ ฝนตกแบบซุ่มเลยได้นี่พี่น้องจ๋าเห็ดทางบ้านได้ออกเต็มที่ แล้วซุ่มคักปานนี้เดี๋ยวเราก็ออกหลาย แล้วก็สิออกเรื่อยๆได้บัดนี้เพราะว่าอัน มันซุ่มเนาะเห็ดมันก็สิออกมาเรื่อยๆจังซี่นะ ปีนี้ถือว่ามาเร็วนะเนี่ย มาหลายปกติแพทเก็บจำได้บ่เที่ยวอันปีก่อนนะแพทมาเก็บอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงเดือนนี้แหละแล้วก็หายไปเลยแต่ว่าหันฝนตกนำๆมาแบบนี้แหละขอโทษนะจ๊ะเราสิคงจะออกมาเรื่อยๆเฮาหวังว่าเนาะพุ่นนะงามบ่พี่น้อง โอ้ยอวบขนาดเลย ถากลักจอกิน เสียโอ้ยดอกไงขนาดเลย อืม โอ้ยแมงตัวนี้แมงจอโอ้ยขออนุญาต พาเบิ่งเด้อแมงโอ้ยแมงกินพุ่นน่ะหมานหมานจ้ะ ได้อีกตื้มกันกะสิ คักเติบอยู่ดอกไปแกงแสบๆอืมมาเฮามาตัดเห็ดเผิ้งหวานกันได้บัดนี้ พี่น้องจ้า หมาน <laughs> หมานทั้งเห็ดเผิ้งหวานทั้งเห็ดเกาลัดเลยหมานมาก ว้ายฝนจะตกห้ามมาดามติล่ะอย่าห้ามคนสวยมาล่ะเห็ดไอ ฝนก็ได้ อย่าห้ามข่อยเถอะ บัดที่นี่ท่านพ่ออีกก็สิเก็บ ผ้าเก็บแต่ว่าก็สิ สิคันเห็ดเกาลัดนะสิตัด ตัดครึ่งเอาเลยเด้อแต่ว่าก็อยากถอนอยากถอน มันฟินมันเป็นหยังดอกถอนเอาได้ไปตัดขาอยู่บ้านก็แล้วเนาะ ส่งสีเน่าอยู่ได้นี่ ส่งสีกวงได้นี่ เดี๋ยวเด้อโอ้ได้อยู่ ตัดออกคักหลายมาดามมันสิบ่เหลือถึงเฮา เฮาสิบ่ได้กิน อืมขาสวยงามอยู่ สิได้ใส่สุดหมีเขาได้นี่ถอดสุดหมีออก โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ตัดหลายเติบด้วยนี่มัน มันอันนี้ได้นี่ โอเคพี่น้องจ๋าโอ้ยคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละหมานหมาน ไม่ใช่ไม่หมานนะจ๊ะหมานหมานเลยนี่ได้พ่อหมอแกงอยู่เด้อนี่เนาะถึงสองเห็ดนี่ ถอดถุงมือออกแล้วก็เปื่อนได้บันไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝนก็ตกห้ามมาดามอุ้ยกล่องเอ้ย ตกซ้ำนี่แหละอย่าตกแห้งไปกว่านี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle เดนมาร์กแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจกับไปไปเด้อจ้ะเด้อไปติดตามได้เบิ่งสองต่อได้หมดจ้ะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมันกับบ่ตกแห้งเราสิพาหาต่อได้นี่ เพื่อได้ตื่มกันเนาะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป่าเขียวชอุ่มดีค่ะ